ภารกิจนี้ถ่ายรูปเพื่อ present ความเป็นโอกินาวามาดูกันค่ะว่าทั้งสามหนุ่ม ใครจะทำออกมาได้โดนใจคนโอกินาวามากที่สุดอ้อใช้ได้ อืมดูดีคนนี้ก็ดี
คือตอนนี้ผมอยากได้หน้ากากมากเลยอะหน้ากากซีซ่าตัวซีซ่า เดี๋ยว เก็บแบบแรงบันดาลใจก่อนแรงบันดาลใจ
อยู่ตรงไหนอะ ชบา <laughs> ชบา Do you know the flower ชบา อ่าอ่าอ่าขอบคุณ อาริกาโตโอไซมัส Yeah I love you <laughs> น่ารักอยู่นะ
เราจะต้องหาอะไรที่มันเป็นบ่งบอกถึงความยากลำบากในการทำยังไงนะกว่าจะได้ออกมาแต่ละชิ้นเนี่ยความมหัศจรรย์ของการปั้นดินเผาอะเดี๋ยวลองดูก่อนผมขอลองดูมุมก่อนอ่ามาตามมาเลยครับตามมาเลยครับลองดู หรือว่าเราต้องใช้แผนช่วยแล้วแต่ทำยังไงได้เพราะเกมมันคือเกมมันไม่เข้าใครออกใครฉะนั้นเราเก่งนี่เรื่องตัดต่อเดี๋ยวผมเนี่ยถ่ายอันเนี้ยไปเป็นแบบว่าไปเป็นเป็นแบบแล้วทีเนี้ยผมจะทำเป็นคนจิ๋วผมจะยืนอยู่แถวๆตรงนี้อะไรเงี้ยอ่า เฮ้ยเจ๋งสิเจ๋งสิเออ เห็นไหมนะตำๆหน่อย เพราะโอ้โหความโอโถง
ซีซ่าเนี่ยหาแบบไอ้รูปปั้นใหญ่ๆก็ไม่เจอจะทำยังไงดีอ่านึกออกแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าแผนของผมนั้นคืออะไรมาละเข้ามาในร้าน paint I want uh Caesar paint to the face paint to my face okay No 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 เมื่อกี้ครับผมเราถาม staff ไปแล้วว่าเราสามารถ paint ได้ไหมแต่มันไม่ได้มันไม่ได้ครับแต่ว่าเพราะชุดมันจะเลอะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมว่าน่าจะขอยืมแบบนี้แบบใหญ่ก็มี อ่ะงั้นผมเจอแล้วเดี๋ยวผมจะยืมเขาไปถ่ายรูปก่อนแล้วกันนะนี่ตัวซีซ่าผมได้แล้วเดี๋ยวไปหานะครับ background สวยๆถ่ายกัน present
อ๋ออัวรู้แล้วดอกชาบาเป็นยังไง ไหนอยู่ไหน ดอกชาบาอยู่ไหนหรืออยู่ไหนดอกชาบา เจอแล้วอัวเจอดอกชาบาแล้วอ่า เดี๋ยวลองแป๊ะก่อน แป๊ะอย่างนี้ก่อน อ่ะอ่ะอุ๊บ ได้ไหมอ่าแสงสวยบอกเลยเพราะว่าอัวต้องทำหน้าทะเลงทะเลงไม่งั้นคงไม่เลือก อ่า
มายังยัง ทำไมมันยากลำบากงี้ล่ะฮะ เสร็จเสร็จแล้วเสร็จแล้วไปไปเลย go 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 go
One, two โอเค
เอาละเดี๋ยวมาเช็ครูปกันก่อนว่ารูปโอเคไหมว่าเรา present ได้โอเคเปล่ามันดู มันดูหลอกไปปะมันดูแบบยังไงไม่รู้ว่ามันเห็นหน้าอยู่อะ หรือ ทำท่าเป็นซีซ่าแบบตัวนี้แล้วพี่ถ่าย
นี่นี่มีสีเขียวข้างหน้าด้วย
ตรงนี้อ่ะ อ่าตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวพี่ช่วยถ่ายหน่อย
นี่ one two
เฮ้ยโอเคได้อยู่ตอนนี้ครับผมผมคิดว่าในการ present ของผมเนี่ยแล้วก็ชุดของผมจากสถานที่เนี่ย เข้ากันดีอย่างมากไปนั่งรอดีกว่ายังไงก็ชนะอยู่แล้ว พร้อมไหม
พร้อมสิ
พร้อมจะแพ้นะ
เฮ้ยก็ไม่รู้ก็ให้คนอื่นเขาตัดสินเอา
ไหนไหนลองจับเครื่องหน่อย
ทำไม
เครื่องร้อนเลยตัดต่อหนักไปหน่อย
มันตากแดด
โอ้
ไม่ต้องเถียงกันว่าป้าใครจะชนะบอสได้เตรียมสตาฟของโอกินาว่ามาตัดสินภาพของต่างสาวไว้แล้วขอให้โชคดี นะจ๊ะ
แล้วใครเอ่ย มาแล้วคนไหน
อ่า
ส
สตาฟของเรา
อ่า
อาจารย์คนนี้เนี่ยจะเป็นคนตัดสิน
ครับ
ครับผม
one two three
อ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะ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 โอ้เร็วโอ้
เอ๊ะยินใจยินใจ
เอ๊ะเอ๊ะ
เย้อ่าอะไรนะ อาริกาโตโกไซมัส
ผลตัดสินเนี่ยได้ออกมาแล้วนะครับคณะกรรมการเนี่ยเขาก็เลือกแล้วนะครับว่าเขาชอบภาพของน้องกัน
เย้
ตอนนี้ครับเราก็ได้ผลตัดสินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเสื้อเป็นผ้าก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันดีกว่า
ไปเลย
ไปเลยไปเลย
ไปเลย
สถานที่นี้มีกิจกรรมอีกหนึ่งสิ่งที่จะให้ทั้งสามหนุ่มมาเรียนรู้ค่ะ นั่นก็คือคาราเต้โอกินาวาเป็นแหล่งกำเนิดของคาราเต้ค่ะ แรกเริ่มมาจากคำว่าเทะแปลว่ามือในภาษาโอกินาวาค่ะ และมีการพัฒนาต่อมาได้รับอิทธิพลจากศิลปะการต่อสู้ทั้งญี่ปุ่นและจีนก็ได้ชื่อเรียกอย่างเป็นทางการค่ะว่าคาราเต้เป็นการต่อสู้ที่ใช้อวัยวะต่างๆในร่างกาย เช่นกำปั้น เท้า สันมือ นิ้ว ศอก ทั้งสามหนุ่มจะได้เรียนรู้คาราเต้จะน่วมขนาดไหนมาดูกันค่ะ
เป็นยังไง
ไม่คิดว่าโอ้โหจะเหนื่อยขนาดนี้นะ
นี่แค่แป๊บเดียวเองอะ
ถือว่าเป็นกีฬาที่แบบว่าใช้ กำลัง
อืม
ทุกส่วนเลยนะ
ดูเหมือนง่ายนะตอนเราดูแบบว่าในสารคดีหรือว่าแบบว่า
ในหนัง
เออ
ใช่ครับ
แต่ยากจริงพอมาเรียนนี่แค่เริ่มต้นเองนะเนี่ย
ครับผม เอาละครับตอนนี้นะฮะก็ได้เวลาที่จะ จบการเรียนการสอนและรบกวนอาจารย์นะครับให้ช่วยโชว์นะครับเป็นขวัญตากับพวกเราหน่อยทั้งสามคนนะครับโอเคพร้อมนะฮะ
พร้อมครับ
เซ่เซ่ สุดยอด
ใช่
นะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ครับโอเคขอบคุณอาจารย์ลุกลุกอาริกาโตโกไซมัส โอ้โห ถือว่าเราเนี่ยนะฮะเป็นศิษย์มีครูแล้ว
ใช่แล้ว
นะครับผมแล้วก็ได้ฝึกฝนวิชาเนี่ยมาอย่างแบบช่ำชองเฮ้ย ของใคร
โฮโฮโฮได้วิชาคาราเต้ที่ตัวกับไปสถานที่ต่อไปสนุกกว่านี้แบบยกกำลังสอง Let's go โฮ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 
ปิดตาป่ะ ไม่ไม่ไม่แบบไม่ไม่ขัดขืนแล้วเหรอ
ไม่ขัดขืนแล้วขี้เกียจถ้ามาอะไรแบบผมเนี่ย
เหรอสับเลยเหรอ
เออ
สับเลยเหรอ เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ปิดตาแล้วโอเคไปเลยลุย
Awesome です。よろしくお願いします。
あ、僕の名前はトーマス・リンジです。
หนึ่งคน